สาระเด็ด101.75
แฮมเบอร์เกอร์ขึ้นชื่อว่าเป็นอาหารโปรดของใครหลายๆคนเพราะนอกจากจะอร่อยแล้วยังสะดวกรวดเร็วอีกด้วย อย่างไรก็ตามแฮมเบอร์เกอร์ก็ได้ชื่อว่าเป็นอาหารขยะที่ทำลายสุขภาพมากที่สุดอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับภัยร้ายต่างๆที่มากับแฮมเบอร์เกอร์กันนะครับผม อย่างแรกคือการกินแฮมเบอร์เกอร์บ่อยๆจะทำให้คุณติดโดยไม่รู้ตัว การทานแฮมเบอร์เกอร์ติดต่อกันเป็นประจำจะทำให้คุณตัดสินใจในการรับประทานอาหารประเภทนี้บ่อย จนขยาดที่จะกินผักหรือพวกน้ำสลัดไขมันต่ำไปโดยไม่รู้ตัว แถมความสะดวกสบายในการกินยังทำให้คุณเคยตัวจนไม่คิดจะขยับเดินไปไหนอีกด้วย ซึ่งกว่าจะมารู้ทีหลังสุขภาพของคุณก็อาจจะย่ำแย่มากมายแล้วก็ได้นะครับ อย่างต่อมาคือเป็นสาเหตุของการเกิดโรคต่างๆ ถ้าคุณทานแฮมเบอร์เกอร์มากเกินไปอาหารพวกนี้ก็จะกลายมาเป็นตัวทำลายสุขภาพของคุณได้ จากปริมาณไขมันและเครื่องเทศรสจัดต่างๆที่มากเกินเหตุ โดยโรคที่พบหลักๆจากคนที่ทานแฮมเบอร์เกอร์มากๆจนเกินไปนั้นก็ได้แก่โรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคอ้วน และก็โรคตับนั่นเองครับผม ทั้งนี้อาหารทุกอย่างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียของมัน หากทานในปริมาณที่มากเกินความจำเป็นต่อร่างกาย ก็จะเป็นผลเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ควรทานแต่พอดีและออกกำลังกายควบคู่กันไปอย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับผม ขอขอบคุณสาระข้อมูลจาก www.ctest.google.com ครับ
สาระเด็ด101.75 สนับสนุนโดยคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยพายัพ